สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะกลับมาพูดถึงหนึ่งในตัวละครยูกิโอกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าคราวนี้เรามาพูดถึงฝั่งตัวร้ายกันบ้างกันแล้วกัน แล้วก็เป็นอดีตตัวร้ายที่มีความโกง และก็เก่งมาก แต่ปัจจุบันดันกลายเป็นตัวโจ๊กไปแล้วฮะ เขาคนนั้นก็คือเปกาซัส เจ ครอฟอร์ด เกิดวันที่ แปด ตุลาคม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร หนัก หกสิบห้า กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด เอ ของกินที่ชอบก็คือไวน์กับกอร์กอนโซล่าชีสนะฮะ ซึ่งก็มักจะทานคู่ไปกับการอ่านการ์ตูนกระต่ายแสนกล ของกินที่ไม่ชอบก็จะเป็นอาหารจำพวกปลาหมึกนะฮะ ตำแหน่งงานปัจจุบันก็คือประธานบริษัท Industry Illusion เปกาซัสนะฮะ เป็นชาวอเมริกันที่มีครอบครัวร่ำรวยมาก พ่อของเขาเนี่ยเปิดคาสิโนที่ลาสเวกัสนะฮะ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ตกหลุมรักลูกสาวของเพื่อนพ่อนะที่มีชื่อว่าซินเดียทั้งสองคนต่างก็มีใจให้กันเป็นอย่างยิ่งและเปกาซัสตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะมาเป็นเจ้าของบริษัทการ์ดเกมเลยนะฮะเขาเพียงแค่อยากจะเป็นจิตรกรเฉยๆแล้วก็เดินทางไปทั่วทุกมุมโลกพร้อมกับคนรักของเขาก็คือวาดฝันไว้แล้วแต่เสียดายชะตากรรมเล่นตลกเพราะว่าซินเดียได้จากโลกนี้ไปด้วยอาการป่วยตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นความฝันที่เปกาซัสวาดไว้ก็เลยพังทลายโอ้โหเรียกได้ว่าเขาเนี่ยนั่งเศร้าอยู่กับกองภาพวาดของซินเดียเนี่ยไปเป็นเดือนเลยจนเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอียิปต์ว่ามันยังมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอยู่นะฮะและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เปกาซัสตัดสินใจเดินทางไปยังอียิปต์เพื่อที่จะได้เจอกับวิญญาณของคนรักอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่อียิปต์เนี่ยเปกาซัสได้เจอกับชาดีชาดีเนี่ยได้เตือนให้เปกาซัสเนี่ยกลับไปซะแล้วก็ย้ำเตือนว่าที่นี่เนี่ยไม่มีสิ่งที่เขาตามหาหรอกนะแต่คำพูดที่เหมือนว่ารู้ฮะเหมือนรู้ว่าเปกาซัสมาตามหาอะไรมันไปดึงความสนใจของเปกาซัสแล้วก็เลยทำให้เปกาซัสเนี่ยแอบตัดสินใจตามชาดีไปนั่นก็เลยทำให้เปกาซัสเนี่ยต้องเข้ารับพิธีมอบไอเทมพันปีชาดีบอกว่ามึงควรจะกลับไปซะมึงไม่ควรตามกูมาเลยเพราะว่า ใครก็ตามที่มาเห็นสถานที่แห่งนี้จะต้องรับไอเทมพันปีไปชิ้นหนึ่งนะฮะและไม่ใช่ใครที่ไหนจะสามารถใช้ไอเทมพันปีได้หมดทุกคนนะฮะบางคนที่รับไปแล้วมันไม่รับเนี่ยก็คือถึงตายเลยเพราะว่าแบบนี้แหละชาดีถึงพยายามไล่ให้กลับไปแต่ว่าตอนนี้มันสายไปแล้วชาดีก็เลยเสนอนัยน์ตาพันปีให้กับเปกาซัสและบอกว่าหากว่านัยน์ตานี้เลือกเขาเป็นเจ้าของนะฮะเขาจะได้รับพรหนึ่งข้อเป็นรางวัลสำหรับเปกาซัสนั่นคือโอกาสที่จะได้เจอกับคนรักที่โลกหลังความตายอีกครั้งหนึ่งโชคดีมากที่ไอนัยน์ตาพันปีเนี่ยมันยอมรับเปกาซัสเป็นเจ้าของนะฮะแม้ว่าจะแค่ชั่วครู่ก็ตามเขาก็ได้พบกับซินเดียที่ตายไปแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้สวมกอดกันเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะและเหตุนี้มันก็เลยทำให้เปกาซัสเนี่ยโอ้โหแบบ เชื่อมั่นเลยว่าเขาจะต้องเอาคนรักเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ละหลังจากนั้นเปกาซัสก็ได้คิดค้น Duel Monster ขึ้นมาจากการสำรวจอียิปต์โบราณนี่แหละฮะเพราะว่าได้มาที่อียิปต์ก็เลยได้ไอเดียเลยไอแผ่นศิลาหินที่ผนึกพวกคาหรือว่า monster ไว้ตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนเปกาซัสนำเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนการ์ด monster นะฮะพอมาทำเป็นการ์ดก็ได้ไอ้ Duel Monster ขึ้นมาแล้วก็ก่อตั้งบริษัท Industry Illusion พอเปกาซัสรู้ถึงเทคโนโลยี Virtual System ของบริษัทไคบะคอร์ปอเรชั่นนะฮะ เปกาซัสก็เลยวางแผนกับพวก Big Five ว่าจะ take over นะฮะ ทั้งหมดก็เพื่อที่จะนำเอาไอ้เทคโนโลยีนี้มาสร้างภาพเสมือนของซินเดียนี่เอง เพราะว่าอยากจะเจอหน้าคนรักที่ตายไปใจจะขาด แต่ว่ามันก็ล้มเหลวนะ เพราะว่ามีไอ้หัวแหลมๆเนี่ยมาทำแผนการของเขาจนปังปีนาศหมดเลย จุดนี้ชะตากรรมของเขาจะแบ่งเป็นสองเส้นนะฮะ เส้นแรกก็คือชะตากรรมแบบมังงะฉบับมังงะนะฮะ หลังจากที่แพ้ให้กับยูกิแล้วก็อาเทมแล้ว เขาจะโดนยามิบาคุระหรือว่าโซกเนี่ยฆ่าตายหลังจากนั้นเลย แล้วก็โดนแย่งในตาพันปีไปด้วย เรื่องนี้ก็จะไปถึงหูของยาโคนะฮะ ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของเปกาซัส ยาโคก็เลยพยายามจะตามแก้แค้นมูโตยูกิเพราะนึกว่ายูกิเป็นคนทำนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะชุบชีวิตเปกาซัสด้วยโปรเจกต์อเวตานะฮะ โปรเจกต์นี้ทำให้บัณฑิตคีตที่ตายไปจากการโดนเกมลงทัณฑ์ของเปกาซัสเนี่ยฟื้นกลับมาได้เพราะเหตุนี้แหละฮะ ยาโคก็เลยมั่นใจเลยว่า โอ้โห ไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันจะต้องชุบชีวิตเปกาซัสได้แน่นอนฮะ ยาโคก็เลยทำการไปลักพาตัวอันสึมาเป็นภาชนะให้เปกาซัสเนี่ยมีไว้คืนชีพนะฮะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆถ้าจะหาร่างเนี่ยทำไมไม่เอาเป็นร่างผู้ชายวะ หรือว่าไอ้ยาโคเนี่ยมันมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ แบบอยากจะให้เปกาซัสฟื้นขึ้นมาในร่างของสาวน้อยงั้นเหรอ แต่ถึงยังไงเสียนะ ขนาดมีการ์ดสามเทพปีศาจอย่างเดรดรูทอีเลเซอร์ แล้วก็อเวตา ยาโคก็ยังแพ้ต่ออาเทมอยู่ดีนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยวิญญาณของเปกาซัสที่เฝ้าดูเนี่ยก็ได้ไปแบบหมดห่วงโดยไม่หันหลังกลับมาอีกแล้วนะ ก็คือน่าจะไปดีแล้วสำหรับในฉบับมังงะนะฮะ ส่วนเส้นทางเส้นที่สองก็คือฉบับอนิเมะ ฉบับอนิเมะเปกาซัสก็จะยังโดนยามิบาคุระเนี่ยมาเล่นงานเหมือนเดิมเลย ซึ่งจริงๆแล้วหากเปกาซัสเนี่ยไม่เสียพลังไปกับการต่อสู้กับไอ้พระเอกหัวแหลมๆเนี่ยเปกาซัสก็คงจะไม่เสียท่านะฮะ แต่เนื่องจากว่าพลังจะหมดไง ก็เลยทำให้แพ้แล้วก็โดนเอาในตาพันปีไปแบบในมังงะเด๊ะๆเลย เพียงแต่ว่าในฉบับอนิเมะเนี่ยเขาจะไม่ตายฮะ แต่ว่าหายไปพักใหญ่ๆ ก่อนจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับการส่งวิดีโอไปหายูกิว่าช่วยกูด้วย กูไม่รู้ว่ากูโดนใครจ้องจะเล่นอยู่ <laughs> คือแบบกลับมาปุ๊บเนี่ยคือขอให้ช่วยเลยนะฮะ พร้อมกับแบบจัดเครื่องบินไปรับมาช่วยกูด้วยที่อเมริกา แต่มันสายเกินไปฮะ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเปกาซัสหันหลังกลับไปปุ๊บก็เจอไอ้คุจากุไมที่ตอนนี้กลายเป็นคนร้ายฮะ ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วก็โดนจัดการไปทำให้เปกาซัสเนี่ยเป็นคนแรกๆที่โดนดูดวิญญาณไป คือตัดบทมึงเลย โชคดีที่เปกาซัสเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองจะโดนเล่นงานนะ ก็เลยทิ้งไอ้ Solid Vision ของตัวเองไว้ ซึ่ง Solid Vision ของเปกาซัสเนี่ยได้เล่าเกี่ยวกับองค์กรโดมะที่อยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์โลก แล้วก็ทิ้งการ์ดไร้นามไว้ให้อาเทมได้ใช้ในการต่อกรนะฮะ ซึ่งไอ้การ์ดไร้นามเนี่ยภายหลังมันได้กลายเป็นการ์ด Legend of Heart แล้วก็ปราบเทพงูเกของดาสลงไปได้ ใน The Movie พีระมิดแห่งแสงนะ ซึ่งมันจะจัดอยู่ในช่วงหลังจากจบศึกอันคาทราส เปกาซัสได้ฝันแปลกๆถึงเหล่าสามเทพนะฮะ โดนผนึกไว้ในพีระมิดแห่งแสง ซึ่งมันเป็นลางบอกเหตุไม่ดี แล้ววันถัดมาเนี่ยไคบะก็ได้แวะมาหา เพราะว่าไคบะพยายามจะหาวิธีในการปราบการ์ดสามเทพของอาเทมอยู่นะฮะ และวิธีที่ดีที่สุดก็คือการมาถามไถ่ไอ้คนที่มันเขียนการ์ดอย่างเปกาซัสว่า มันมีการ์ดที่พอจะปราบสามเทพได้ไหมแน่นอนเปกาซัสเนี่ยมีการ์ดที่ว่าอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไม่คิดจะมอบให้ไคบะเพราะว่ามันอันตรายเกินไปไคบะก็เลยแบบโอเคในเมื่อมึงไม่ให้ดีๆมึงก็ต้องให้ด้วยน้ำตาละท้าดวลแม่งเลยถ้าหากว่าเปกาซัสแพ้ก็จะต้องมอบการ์ดใบนั้นให้กับเขานะฮะส่วนถ้าหากว่าไคบะแพ้ไคบะก็ยินยอมที่จะมอบ Blue Eyes ทั้งสามใบให้เลยแม้ว่าเปกาซัสนะฮะจะเคยชนะไคบะมาแล้วแต่ว่าคราวนี้เขาเนี่ยไม่มีทั้งในตาพันปีแถมไคบะเนี่ยก็พัฒนาฝีมือขึ้นมากถ้าหากว่าเทียบจากสมัยก่อนนะฮะทำให้เปกาซัสที่เล่นแต่ deck เดิมๆอย่าง deck ตูนเนี่ยแพ้ไปตามระเบียบเลยหลังๆเนี่ยคือแพ้ตลอดการ์ดที่ไคบะเอาไปมีสองใบก็คือการ์ดพีระมิดแห่งแสงนะซึ่งไอใบเนี้ยมันมีไว้ปิดผนึกการ์ดเทพโดยเฉพาะเลยความฝันที่เปกาซัสเห็นเป็นลางบอกเหตุเนี่ยมันก็มาจากไอ้การ์ดใบนี้นั่นแหละฮะแต่จริงๆแล้วใน deck ของเปกาซัสเนี่ยมันไม่ได้มีการ์ดใบนี้อยู่ตั้งแต่แรกนะฮะมันไม่ใช่การ์ดของเปกาซัสด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นการ์ดที่อนูบิสเนี่ยแอบเอามาใส่ไว้ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือ Blue Eyes Shining Dragon ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นการ์ดที่เปกาซัสตั้งใจสร้างเพื่อที่จะเอามาล้มเทพแต่เดิมอยู่แล้วฮะแล้วก็ต้องขอบคุณการ์ดใบนี้เลยก็เลยทำให้ยูกิแล้วก็อาเทมที่มายืมใช้เนี่ยสามารถใช้มันปราบอนูบิสลงไปได้ก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณเปกาซัสที่สร้างมันขึ้นมาไม่งั้นไม่มีทางชนะมันได้เลยนะฮะหลังจากนั้นบทบาทของเปกาซัสก็แทบที่จะเป็นแค่ตัวละครเสริมละแม้ว่าในภาค จี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะยังเห็นเขาแบบประปรายก็คือเห็นอยู่บ้างแต่ว่านานๆทีเห็นนะฮะเช่นตอนที่อ่าฮายาโตะเนี่ยจะมาเป็น card designer ให้กับบริษัท Industry Illusion อ่าแล้วก็ตอนที่เขากับฮายาโตะเนี่ยมาตามเอาการ์ดราเกเนี่ยกลับไปจากฟรานซ์เนื่องจากว่าไอ้ฟรานซ์เนี่ยมันแอบขโมยมาจากเปกาซัสนะฮะถ้าหากว่าถามว่าทำไมยังมีการ์ดเทพอยู่แล้วทำไมเป็นการ์ดเก๊คำตอบก็คือไอ้การ์ดจริงเนี่ยมันโดนฝังไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้เปกาซัสเนี่ยยังเก็บราปลอมไว้อยู่ในการเอาไว้วิจัยนะฮะแต่ไอ้ฟรานซ์เนี่ยที่เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์มันเอามาใช้ในงานแข่ง เจ เน็กซ์ นะฮะเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบชอบการ์ดทรงพลังอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็เจอเทพ จี จี Easy ของเราเนี่ยตบคว่ำไปแล้วก็ได้การ์ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเปกาซัสที่เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของตนเองก็แบบเออเราเองก็เคยเดินผิดเหมือนกันก็เลยให้อภัยฟรานซ์นะฮะเพราะว่าไม่อยากจะให้ลูกน้องเนี่ยกลายเป็นแบบตนเองที่เคยแบบไปทำอะไรบ้าๆบอๆในอดีตอย่างไปเทคโอเวอร์บริษัทชาวบ้านเขาหลังจากนั้นเปกาซัสได้มีธุระกับผอ.ซาเมจิมะก็เลยวกกลับมาที่อะคาเดเมียอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็ได้พบกับอาจารย์โครนอสแล้วก็รองผอ.นโปเลียนที่นึกว่าตัวเองถูกไล่ออกได้มาขอร้องว่าให้รับพวกกูสองคนไปทำงานด้วยหน่อยนะฮะเปกาซัสยื่นข้อเสนอว่าจะรับไว้ทำงานก็ได้แต่ว่าต้อง duel ชนะเขาให้ได้ก่อนนะฮะเอาจริงๆแล้วถ้าหากว่าไอ้สองคนเนี้ยมันสามัคคีกันตั้งแต่แรกก็น่าจะพอมีโอกาสชนะนะฮะแต่ว่าเปกาซัสเนี่ยเป็นคนเจ้าเล่ห์พี่แกบอกว่าหากการต่อสู้นี้จบลงนะฮะใครเหลือ life มากที่สุดจะได้ตำแหน่งมากกว่าก็คือตำแหน่งสูงกว่าอีกคนนะฮะนั่นก็เลยทำให้อาจารย์โครนอสกับนโปเลียนเนี่ยก็คือทะเลาะกันเองในช่วงต้นแต่มันก็เพียงพอที่จะเปิดช่องให้เปกาซัสเนี่ยชนะไปได้นะฮะแต่ว่าแม้ว่าจะแพ้เปกาซัสก็ใจดีที่จะรับทั้งสองคนนี้ไว้ทำงานอยู่เช่นเดิมนะฮะก่อนจะรู้ว่าผอ.ซาเมจิมะเนี่ยไม่ได้ไล่ทั้งสองคนออกนะฮะมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยยังได้อยู่ที่อะคาเดเมียต่อไป พอเข้าสู่ช่วงยูเบลอาละวาดนะฮะบทบาทของเปกาซัสนี่คือไม่ได้มีอะไรเด่นละเป็นแค่ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังในด้านอุปกรณ์เลย แล้วก็เอโดบอกว่า Duelist Top ไฟว์ ที่เปกาซัสชื่นชมเนี่ยมีอยู่ ห้า คนนะฮะ อันดับ หนึ่ง ได้แก่มูโตยูกิ อันดับ สอง ก็คือไคบะเซโตะ อันดับ สาม คือโจโนอุจิคาซึยะ อันดับที่ สี่ ก็คือตัวของเอโดฟินิกซ์เอง แล้วก็อันดับที่ ห้า นั่นก็คือโยฮันแอนเดอร์สันนะฮะ ทีนี้ทุกคนก็อยากจะถามผมว่า อ้าว แล้วไอ้เทพ จี จี Easy มันไปไหน ต้องให้รู้ไว้นะครับว่าอันนี้มันเป็นอดีตก่อนที่เปกาซัสเนี่ยจะได้รู้จักจูไดนะฮะ ถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ยเปกาซัสรู้จักจูไดแล้ว ผมบอกเลยว่าจูไดเนี่ยถ้าหากว่าไม่อยู่อันดับ สี่ ก็ต้องอยู่อันดับ ห้า เชื่อผมนะฮะ ส่วนในช่วงที่ True Man ออกอาละวาดนะฮะ เปกาซัสเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ออกมามีบทบาทแบบตรงๆ แต่ว่าได้ส่งโอไบรอันเนี่ยมาสืบเสาะกับสาเหตุนะฮะ แต่ผมอยากจะพูดว่าไม่น่าส่งโอไบรอันเลย เพราะว่าโอไบรอันเนี่ยโดน True Man เก็บไปอย่างง่ายดายนะฮะ ส่วนใน The Movie Born Beyond Time เนี่ยเปกาซัสได้ถูกพาราด็อกซ์ฆ่าตาย คือเปิดมากูก็ตายอีกแล้วเหรอ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะทำให้ประวัติศาสตร์ของการ์ดเนี่ยสูญหายไป ส่งผลให้พวกในอนาคตอย่างยูเซเนี่ยต้องกลับมาแก้ไขอดีตด้วยพลังของมังกรแดง โดยการที่พาจูไดแล้วก็อาเทมเนี่ยไปตบกับพาราด็อกซ์ด้วยนะฮะ เพื่อแก้ไขการตายของเปกาซัสให้มันกลายเป็นโมฆะไป แล้วก็ทำให้ประวัติศาสตร์แห่งการ์ดยังดำเนินต่อไปจนถึงภาคไฟดีสได้ เป็นคนสำคัญขนาดนี้แต่ตายง่ายเกิน และนับจากนั้นเป็นต้นไปนะฮะเปกาซัสก็ยังคงได้รับการกล่าวขานไปจนถึงยุคของยูเซสืบไป แม้ว่าในยุคนั้นเขาจะตายไปแล้วก็ตามนะฮะ สิ่งที่เราได้รับจากเปกาซัสที่เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตเลยก็คือ หนึ่ง ต้องติดการ์ตูนฮะ เพราะว่าการติดการ์ตูนเนี่ยทำให้คุณอารมณ์เบิกบาน ช่วยบริหารจัดการอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยทำให้เปกาซัสเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแทบไม่เครียดแล้วก็ไม่เคยโกรธใครเลยนะ ก็คืออารมณ์ดีตลอดเวลา สอง เดินทางไปอียิปต์มันคือวิถีลูกผู้ชายอยู่แล้วฮะ หากมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณลองเดินทางไปอียิปต์เพื่อหาทางออกดู เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันมักที่จะมีอะไรเจ๋งๆไว้ช่วยคุณ อ่ะดูอย่างพวกโจทาโร่เป็นหลักเนี้ย เออเวลาจะช่วยแม่ก็ต้องไปปราบดีโอที่อียิปต์อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมทุกๆอย่างเนี่ยมันมักจะเกิดที่อียิปต์เสมอ อียิปต์ช่วยคุณได้ฮะ อย่างที่สาม มีพ่อเปิดบ่อน อย่างที่เรารู้กันฮะว่าพ่อของเปกาซัสเนี่ยเป็นเจ้าของคาสิโนที่ลาสเวกัส นั่นก็เลยทำให้พ่อของเขาเนี่ยรวยมาก ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีพ่อนะฮะรีบไปบอกให้พ่อเนี่ยเปิดบ่อนไวๆเลย แล้วเราก็จะรวยไปด้วยกัน อย่างที่สี่ ต้องออกแบบการ์ดเกม การเป็นเจ้าของการ์ดเกมจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น และใครๆก็อยากที่จะขอ rare card จากคุณแน่นอน เรื่องนี้คุณพาซูโรเนี่ยเขาบุกเบิกมาแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าใครเป็นเจ้าของการ์ดเกมมันจะต้องดูหล่อดูเท่ แล้วคุณรออะไรล่ะ คุณก็ต้องสร้างการ์ดเกมเป็นของตัวเองละ อย่างที่ห้า มีนัยน์ตาพันปี การมีนัยน์ตาพันปีจะทำให้คุณอ่านใจคนอื่นได้ ซึ่งมันจะเพิ่มความได้เปรียบในหลายๆเรื่องเลย ยกตัวอย่างเช่น การเสือกเรื่องชาวบ้าน แอบดูการ์ดบนมือ หรือแม้แต่เอาความลับของคนอื่นเนี่ยไปแบล็กเมย์ไถตังนะฮะ ดังนั้นคุณจะต้องมีนัยน์ตาพันปีด้วย โดยการเอามายัดเข้าเบ้าตา เออ แล้วคุณก็เบียวเป็นเปกาซัสได้เลย ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงๆ ผมขอการันตี ถ้างั้นก็สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าละกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ